สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 นะครับ กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็เป็นช่วงของ ปลายสัปดาห์สุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับจะพยากรณ์เน้นหนักนะครับ ไปด้านของต้นเดือนสิงหา ก็คือช่วงของต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับว่า ราศีกลุ่มไหนที่ผมจะเอ่ยนะครับผมว่ามีเกณฑ์นะครับมีโชคมีลาภมากที่สุดนะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับแต่ใน1กลุ่มจะมี4ราศีนะครับผมท่านใดนะครับอยากจะ เป็นกำลังใจให้ผมและท่านก็จะได้ เลขเด็ดเป็นแนวทางนะครับก็ช่วย คอมเมนต์หรือพิมพ์ข้อความเข้ามาใน ที่ผมพยากรณ์อยู่นะครับพิมพ์เข้ามานะครับผมว่าท่านเกิดราศีอะไรและก็คอมเมนต์ที่2ก็พิมพ์คำว่าขอบคุณหรือซินแสหลี่หมงก็ได้นะครับพิมพ์เข้ามานะครับเพื่อเป็นกำลังใจและท่านก็จะได้รับแนวทางเรื่องของเลขเด็ดนะครับในช่วงของต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ จะเน้นหนัก ครั้งจะเน้นหนักนะครับไปในด้านของโชคลาภเป็นหลักนะครับว่ากลุ่มไหนนะครับมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์มีโชคลาภใหญ่ นะครับผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดอย่างที่บอกไป3กลุ่มแต่ใน1กลุ่มจะมี4ราศี นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะ เริ่มแล้วนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับเริ่มจากกลุ่มที่มีเกณฑ์น้อยสุดก่อนแล้วก็มาระดับ กลางๆแล้วก็ระดับมีเกณฑ์ระดับมากสุดนะครับก็ ให้ติดตามกันนะครับเดี๋ยวกำลังจะเริ่มนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับก็จะเอ่ยว่าขอขอบคุณณตรงนี้นะครับที่หลายท่านเข้ามาติดตาม ไลฟ์สดหรือการรับฟังต่างๆที่ผ่านมานะครับก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับก็ แล้วท่านใดนะครับอยากจะดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอด ID Line ผมได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเนี่ยก็รับดูดวงทั้งแบบวันเดือนปีเกิด ลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีและก็จิตใบไม้รวมไปถึงการจับพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เกี่ยวเรื่องของจัดฮวงจุ้ยนะครับในสถานที่อยู่อาศัยและก็ที่ทำงานนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ คิดดีทำดีและก็ได้สิ่งที่ดีๆนะครับเดี๋ยวกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ กำลังจะเริ่มนะครับจากกลุ่มแรกก่อนนะครับมีราศีใดบ้างนะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับหลักๆนะครับ3กลุ่มนะครับและใน1กลุ่มจะมี4ราศีนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะมีราศีสิงห์นะครับราศีกัน ราศีมีนและราศีกุมนะครับเดี๋ยวผมจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับกลุ่มแรกเนี่ยมีโอกาส มีโชคในช่วงของต้นเดือนหน้าก็คือเดือนสิงหาเนี่ยอยู่ราวๆ 30-40% นะครับก็คือมีราศีสิงห์ราศีกันราศีมีนและราศีกุมนะครับแต่โดดเด่นนะครับโดดเด่นนะครับก็คือราศีสิงห์กับราศีกุมนะครับจะมีอยู่2ราศีมีเกณฑ์นะครับอยู่ราวๆ 40% นะครับ ก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้นิดนึงในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ถ้าจะมีโชคจะมีโชคกับที่ทำงานผู้ร่วมงานอาจจะให้โชคคุณก็ได้นะครับหรือเจ้านายคุณหรือลูกค้าคุณก็ได้รวมไปถึง ท่านใดเป็นคนที่มีความเชื่อนะครับในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานหรือที่เราขายของนะครับช่วงของเวลาเนี้ยพยายามทำทุกวันนะครับดวงจะเปิดทางให้เรามีโชคได้อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ อุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะความมุมานะนะครับย้ำอีกเรื่องนึงให้อีกเรื่องนึงก็คือถ้าคุณเป็นคนที่ขยันคุณจะผ่านอุปสรรคไปได้นะครับแต่ย้ำสักนิดนึงในกลุ่มนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคมากเกินไป นะครับไม่ควรสมมุติ ตัวเรามีปัจจัยแค่นิดหน่อยแต่เราไปเล่นเยอะมันจะไม่ดีเพราะว่ากลุ่มเนี้ย เรา มีโชคน้อยนั่นเองคุณจะมีโชคกับที่ทำงานผู้ร่วมงานลูกค้าของท่าน หรือรวมไปถึงเจ้านายรวมไปถึงท่านที่มีความเชื่อ เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางและดวงจะเปิดนะครับ และที่ไหน มีศาลพระภูมิศาลเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยขอให้ไหว้ทั้งหมดนะครับก็คืออยู่ละแวกที่เราทำงานนะครับขอให้เราสักการะในช่วงของเวลานี้ถ้าเกิดคนไหนมีปัจจัยน้อยก็ไหว้จุดธูปก็ได้นะครับแต่ต้องถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับถวายน้ำก็ยังดีนะครับดวงจะเปิดให้มีโชคเข้าหาได้นะครับกลุ่มนี้ที่บอกไปนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือมีราศีสิงห์และราศีกุมนั่นเองนะครับมี2ราศีนะครับ2ราศี นะครับอยู่ราวๆ 40% นะครับ ผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับ เอาละ เข้าสู่กลุ่มที่2แล้วนะครับเข้าสู่กลุ่มที่2แล้วนะครับ กลุ่มที่2เนี่ย จะอยู่ระดับกลางๆนะครับระดับกลางๆนะครับและกลุ่มนี้จะมีโชคกับเพศตรงข้ามจะมีโชคกับคนที่เข้าคนไหนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ทั้งโชคเรื่องของเสน่หาและโชคเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับแต่เป็นระดับกลางๆนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีราศีมังกรนะครับราศีกรกฎนะครับราศีตุลและราศีเมถุนนะครับ โดดเด่นนะครับโดดเด่นก็คือมีราศีมังกรและราศีกรกฎนั่นเองอยู่ระดับ 50% นอกนั้นจะอยู่ราวๆ 40% นะครับและดวงคุณจะเปิดก็คืออย่างที่บอกไปก็คือมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจคุณคุณอาจจะได้ไม่ถ้าไม่ได้ลาภเรื่องของการเงินหรือไม่คุณก็อาจจะได้ลาภปากได้รับการ มีคนชักชวนไปกินเลี้ยงฟรีพาไปกินข้าวฟรีอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะครับรวมไปถึงถ้าอยากจะให้ดวงเปิดมากๆช่วยเหลือ คนที่กำลังตั้งครรภ์นะครับหรือเพิ่งมีเด็กเล็กหรือบ้านใดหรือแถวละแวกบ้านคุณน่ะให้เราไป เขาเรียกว่าอะไรมีน้ำใจนะครับซื้อขนม อาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ให้ตัวแม่ก็ให้ตัวเด็กก็ได้นะครับก็ดวงเราก็จะเปิดรวมไปถึงท่านใดมีความเชื่อนะครับมีความเชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือไหว้นะครับท้าวเทพสุวรรณหรือพระราหูก็ได้นะครับดวงเราก็จะเปิดมีโชคเข้าหาด้วยนะครับคุณจะมีโชคกับเพศตรงข้ามนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมแนะนำไป รวมไปถึงเกี่ยวกับ ผู้หญิงที่เพิ่งตั้งครรภ์หรือคลอดบุตรแล้วก็ได้นะครับขอให้มีเด็กเล็กนั่นเองที่ไม่เกิน2ขวบนะครับดวงเราก็จะเปิดนะครับในกลุ่มนี้นะครับอย่างที่บอกไปโดดเด่นนะครับก็คือราศีมังกรและก็ราศีกรกฎนั่นเองจะอยู่ราวๆ 50% นอกนั้นก็จะอยู่ระดับ 40% นะครับก็ก่อนที่จะผ่านเดี๋ยวจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับในกลุ่มนี้จะมีราศีมังกรนะครับราศีตุลราศีกรกฎและราศีเมถุนนะครับอยู่ระดับกลางๆนั่นเองนะครับก็ ผ่านไปนะครับกลุ่มที่2นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกันมาพิมพ์หากันนะครับแล้วก็ท่านก็มารับเลขเด็ดได้นะครับ เอาละ ถ้าท่านใดตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับฟังย้อนหลังได้นะครับ เข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะมีเกณฑ์มากที่สุดนะครับมีสิทธิ์ลุ้นหรือมีสิทธิ์โอกาสมีเกณฑ์นะครับได้มากสุดอยู่ราวๆ 70% นะครับ 70% นะครับในครั้งนี้นะครับ กลุ่มนี้จะมีราศี พฤษภนะครับราศีเมษนะครับราศีพิจิกและก็ราศีธนูนะครับราศีพฤษภราศีเมษพิจิกและราศีธนูนะครับแต่โดดเด่นนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับก็ เพราะว่า เอาไว้เก็บเป็นความลับนิดนึงนะครับโดดเด่นนะฮะ กลุ่มนี้ถ้าดวงจะเปิดนะครับ ให้ ไปทำบุญลงศพหรือ ไหว้บรรพบุรุษของตัวเองนะครับที่ลุล่วงไปแล้วนะครับบรรพบุรุษตัวเองเช่น ปู่ย่าตายายที่เรา เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กและท่าน มรณะไปแล้วหรือ สิ้นไปแล้วนะครับให้เราไหว้ท่านนะครับเดี๋ยวท่านจะทำให้เราดวงเปิดหรือรวมไปถึงไปตามมูลนิธิต่างๆไปบริจาคโลงศพดวงเราก็จะยิ่งเปิดเป็นอย่างมากนะครับ และพยายาม อีกเรื่องหนึ่งก็คือพยายามกรวดน้ำบ่อยๆดวงเราก็จะยิ่งเปิดเป็นอย่างดีนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นนะครับก็คือมี2ราศีนะครับโดดเด่นมากที่สุดในกลุ่มนี้นะครับมี2ราศีก็คือราศีพิจิกและราศีธนูนั่นเองจะอยู่ราวๆ 70% นอกนั้นจะอยู่ราวๆ 60% นะครับก็ จะทวนให้ทีนึงนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายคือมีราศีพฤษภราศีเมษราศีพิจิกและราศีธนูนะครับแต่โดดเด่นก็คือมี2ราศีก็คือราศีพิจิกและก็ราศีธนูนั่นเองนะครับก็แนะนำไปแล้วนะครับเรื่องการเสริมดวงนะครับและอีกอย่างหนึ่งกลุ่มสุดท้ายเนี่ย ต้องพยายามพักผ่อนให้เยอะด้วยนะครับตอนนี้ถ้ามีเรื่องเครียดอะไร นะครับต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพราะว่าสุขภาพจะถามหา ไม่ค่อยจะดีถ้าอายุเกิน40ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ต้องวงเล็บว่าอายุ40ปีขึ้นไปคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยในณเวลานี้นะครับก็โชคอาจจะดีแต่สุขภาพต้องดูแลด้วยนะครับตรงนี้ต้องควบคู่กันไปนะครับในกลุ่มสุดท้ายต้อง เขาเรียกว่าอะไร แนะนำหรือ ชี้นำนิดนึงนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ยังไงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกับทุกราศีกับทุกกลุ่มด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับไว้โอกาสหน้านะครับผมมีเวลานะครับก็จะกลับมาไร้พยากรณ์ ภาพรวม ดูดวงแบบนี้อีกนะครับถ้ามีเวลานะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดนะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับขอให้ทุกท่านคิดดีทำดีและได้ในสิ่งที่ดีๆนะครับครับสวัสดีครับ